บ้านมองนี่มีนั่นนะ กระบอกนะ ยาง แต่ลงหน้าว่าอะไรเหยียบเสาเขาเลยยางพัดหน้ายางอะไร บอกนี่นะ ได้ นกปิง นิโก้ ถามปะน้อยขอขี้เถ้านำเล่าก่อนนะ ลง ไป
มันคือจ๋อเขาอะ มันคือจ๋อเขาแต่ว่า
อ๋อแล้วเป็นใช้เข็มใช้อะไร
ฮะ
ไม่รู้สึกหรอกถ้ามันไม่นิ่งอ่ะมันจะรู้สึกคันๆ
มันคือจ๋อเขา ข้อยงึดว่ามันคือจ๋อเขา
เหมือนเข็มแบบเหมือนเข็มเจาะเข้ารูขุมขน